สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะเป็ดเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นอาหารที่เรานิยมบริโภคอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะแล้วก็มีหลายพันธุ์เหลือเกินวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ฟาร์มของคุณถาวรนะคะซึ่งเพาะพันธุ์เป็ดบาบารีขายค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเกี่ยวกับอาชีพนี้ค่ะ
ลักษณะเด่นของเป็ดพันธุ์บาบารีที่เห็นเด่นชัดที่สุดนะคะก็คือเป็นเป็ดที่เลี้ยงง่ายไข่ดกโตเร็วมีความทนทานต่อโรคระบาดได้ดีแล้วก็จะไม่ส่งเสียงเอะอะรบกวนเหมือนเป็ดพันธุ์อื่นๆละค่ะซึ่งขนเนี่ยนะคะจะมีสีขาวตลอดลำตัวและตัวผู้นะคะก็จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียค่ะและสาเหตุอีกข้อหนึ่งที่ทำให้เป็ดพันธุ์บาบารีเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่ในขณะนี้นะคะก็เนื่องจากว่าเนื้อเป็ดจะมีสีแดงเนื้อแน่นนุ่มไม่เหนียวและที่สำคัญมีมันไม่มากแต่สำหรับเป็ดพันธุ์อื่นๆอย่างเป็ดเชอรี่เป็ดโป๊ยชายหรือเป็ดปักกิ่งเนี่ยนะคะจะมีมันมากกว่า
เป็ดบาบารี่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะชอบอยู่ในที่ที่ค่อนข้างไม่ร้อนจัดนะฮะชอบอยู่ในที่โล่งก็จริงแต่ว่า จะมีแดดรำไร วิธีขยายพันธุ์ของเขาก็เมื่ออายุประมาณได้สัก ถ้าเลี้ยงสมบูรณ์นะ5 เดือนเศษเนี่ยจะเริ่มวางไข่แล้วนะฮะ ในเมื่อเป็ดพันธุ์บาบารี่เนี่ยมันจะไข่ดก ตัวหนึ่งก็ประมาณ15 ถึง 20 ฟองนะฮะ และก็ลูกก็จะดกกว่า
สำหรับผู้ที่จะเพาะพันธุ์เป็ดพันธุ์บาบารีขายก็สามารถหาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ที่นี่ที่ฟาร์มของคุณถาวรนะคะในราคาชุดละ 1,300 บาทซึ่งใน1ชุดนี้จะมีตัวผู้1ตัวตัวเมีย5ตัวหรือถ้าหากว่าจะซื้อลูกเจี๊ยบหรือลูกอ่อนไปเลี้ยงเองก็จะขายตัวละ22บาทหรือถ้าต้องการซื้อเป็ดเนื้อไปเพื่อประกอบอาหารก็จะขายกิโลกรัมละ40บาทซึ่งส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะนิยมซื้อลูกอ่อนไปเลี้ยงเพื่อเพาะพันธุ์เองมากกว่าซื้อเพื่อไปบริโภคค่ะแต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบราคาขายกับเป็ดพันธุ์อื่นนะคะเป็ดพันธุ์บาบารีนี่จะถูกกว่านะคะอย่างเป็ดเชอรี่เนี่ยลูกอ่อนจะขายกันประมาณตัวละ28บาทและเนื้อขายกิโลละ42บาทละค่ะ และข้อได้เปรียบของเป็ดพันธุ์บาบารีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็ดบาบารีเนี่ยนะคะจะไม่สิ้นเปลืองเรื่องค่าอาหารเท่าเป็ดพันธุ์อื่นซึ่งพันธุ์อื่นๆเนี่ยจะกินได้เฉพาะอาหารสำเร็จรูปเท่านั้นแต่พันธุ์บาบารีเนี่ยนะคะจะกินได้ทั้งอาหารสำเร็จรูปและอาหารหยาบอย่างเช่นผักตบชวาและแหนเป็นต้นล่ะค่ะ